ไม่ต้องมาเดินใกล้เลยนะ โธ่ค่อยปกป้องคุณไงที่รัก น้าไม่อาย จะอายทำไม ออกไปนะ คุณนี่น่าเกลียดจริงๆ เอียด ดูว่าเราจะไปลองนั่งรถเมล์กันดี เออ เอาสิ เออ หล่อจัง นั่นใช่ดาราไหม ว้าย จะเจอคนหล่อแล้ว มาสิที่รัก ที่รักเหรอ <laughs> อะไรนะ ฉันไม่ได้ยินเลย เอียด โอ๊ย ทำไมไม่รู้จักแย่งที่นั่งล่ะ อย่าบอกนะว่านี่เป็นครั้งแรกเลย ก็ใช่นะ คุณพ่อไม่ยอมให้ฉันนั่งรถ เขากลัวทำให้บ้านฉันขายหน้า อ๋อ แบบนี้นี่เอง แล้วทำไมไม่ถามผมบ้างล่ะ ว่าทำไมต้องพาคุณมานั่งรถเมล์เลย ทำไมเหรอ ตอนที่คุณอ่อนแอ คุณควรใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา มันทำให้คุณรู้จักตนเองมากขึ้น จะใช้ชีวิตเหมือนคนชั้นสูงไม่ได้นะ ไม่งั้นถ้าวันหนึ่งคุณล้มแล้ว คุณจะเจ็บหนัก ขโมย มีคนขโมย หลีกไป ฟุบ ปึก ขโมย เดี๋ยวก่อน ร่างกายคุณอ่อนแอแบบนี้ ยังจะไปจับขโมยอีกเหรอ 160 180เฮ้ย ทำยังไงดีนะมันเงินค่ารักษาของลูกฉันนะ ฉันรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องของฉันแต่ เอาไป มู่หลิงหลุยคุณ <laughs> ฮะ ตึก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 ฟิวฟิวฟิว เฮ้ย เขาลงไปจับขโมย ฟึบ จะหนีไปไหน ปึก เอาของคืนมาซะดีๆนะ โอ้ย เจ็บเว้ย เฮ้ย ใจเย็นนะคะ จับขโมยได้แล้ว ขอบคุณมากเลยนะคะ นี่เป็นเงินก้อนสุดท้ายของฉันแล้ว ถ้าไม่มีมันฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงดีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ พวกเรายินดี ตัวคุณโชคดี ผมจะปล่อยคุณไป ไปซะ เชี่ยเอ้ย กลับมายุ่งเรื่องของฉัน ฉันไม่ปล่อยพวกแกไปแน่ ฉันได้ยินมาว่าแถวนี้มีขโมยเยอะ พวกคุณระวังตัวด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ ไปเถอะ รอด้วยสิ <laughs> อืม ร้อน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  อร่อยจัง เธอยิ้มก็น่ารักไปอีกแบบแฮะ <laughs> ฉันอยากจะกินไอติมนะคุณกินด้วยไหมเดี๋ยวฉันจะไปซื้อ ของแบบนี้ใครก็กินกันไปเถอะเดี๋ยวผมรออยู่ที่นี่ เอารสช็อกอันหนึ่งค่ะ ครับ ขอบคุณค่ะ คนสวยทำไมกินคนเดียวล่ะแฟนไปไหนแล้ว ใครนะ <laughs> ดูเธอจะเหงามากเลยนะให้พี่ไปเดินเล่นเป็นเพื่อนไหมจ๊ะ ฟุบไปนะไปให้พ้นอย่ามาแตะต้องตัวฉัน โอ้เก่งจังเลยนะปล่อยฉันนะ แฟนเธอไปไหนล่ะ กล้ามายุ่งเรื่องของคนอื่นรู้ไหมว่าที่นี่ใครคุม ฉันไม่รู้หรอกเขาไม่ใช่แฟนฉันเขากลับไปแล้ว ฟุบ เอ๊ะ ดีจริงๆยังปกป้องแฟนของตัวเองอีกนะ แบบนี้ก็ดีอย่านะ เราไปอะไรสนุกๆทำดีกว่านะ เอามือสกปรกของพวกนายออกไปซะปล่อยเธอซะ ฉันบอกให้ปล่อยเธอหนวกหูหรือไง ปึก กล้าดีมาต่อยฉัน วิ่งอย่าหันกลับไปมอง ลูกพี่ผู้หญิงหนีไปแล้ว จัดการไอ้หมอนี่ก่อน ถ้าจะวิ่งต่อไปก็คงหนีพ้นแล้วเฮ้ยแต่ทำไมนะ ฉันไม่สามารถทิ้งเขาไว้ที่นี่ได้ กล้าทำร้ายลูกพี่เหรอนายต้องโดนสั่งสอน แปลกจังทั้งที่ฉันกลัวขนาดนี้แต่ร่างกายฉันกลับวิ่งไม่ออก อย่าตีเขานะ มู่หลิงหลุย กลับมาอีกทำไม ปลึก <coughs> กล้าจริงๆนะ งั้นก็อย่าพี่ใจร้ายก่อนแล้วกัน ไปตายซะ ฟุบ ตึก เป็นไรไหม เก่งนักใช่ไหมตุบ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  หยุดตีได้แล้วหยุดนะฉันขอร้องล่ะ พอแล้วไม่ต้องให้ถึงตายเดี๋ยวพวกเราจะเดือดร้อน ครั้งนี้ถือว่าฉันปล่อยพวกนายก่อนระวังตัวให้ดีล่ะ เดี๋ยวตำรวจมาจะสวยเอาไปกันเถอะมู่หลิงหลุยคุณเป็นไงบ้าง มู่หลิงหลุยฟื้นสิ ฟื้นสิมู่หลิงหลุยคุณเป็นไงบ้าง ไม่เป็นไรหรอกผมไม่ตายง่ายๆหรอกนะฉันก็นึกว่าโทรศัพท์ในกระเป๋าของผมโทรหาพ่อบ้านสูมารับเราเร็ว เอ๊ะ มู่หลิงหลุยทำไมเลือดไหลเยอะแบบนี้ล่ะ ทำไมคุณต้องมาปกป้องฉันด้วย คุณเป็นผู้หญิงของผม ผมก็ต้องปกป้องคุณสิ จะทำอะไร อยากขยับจนกว่าหมอจะมานะ มันช่วยห้ามเลือดได้ วี่วอวี่วอ มู่หลิงหลุยคุณห้ามเป็นอะไรนะ กฤหาสน์มู่ ต้องเย็บแผลไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ไปโรงพยาบาลล่ะ คุณใต้ไม่ต้องห่วงนะครับ หมอประจำตระกูลเรามีฝีมือเยี่ยมที่สุดแล้ว หมอจูเป็นแพทย์ประจำของเครือมู่กรุ๊ป เราไว้ใจก็ได้แน่นอน คุณใต้คงเป็นห่วงคุณชายสินะครับ ฉันไม่ เขาเพราะเขาบาดเจ็บเพราะฉัน เรียบร้อยแล้วครับคุณใต้ ดูเหมือนว่าคุณใต้จะสนใจคุณชายขึ้นมาซะแล้ว <laughs> ใช่น่ะสิ มู่หลิงหลุยคุณเป็นไงบ้าง ไม่สบายตรงไหนไหม เลือดหยุดไหลหรือยัง คุณยังเจ็บแผลอยู่ไหมคะ มันจะมีผลข้างเคียงอะไรไหมนะ <laughs> เอ๊ะ เป็นห่วงผมขนาดนั้นเลยเหรอ อย่าทำแบบนี้ค่ะ เอ๊ะ ฉันทำให้คุณเจ็บใช่ไหม เป็นอะไรของฉันนะ ฉันแท้ๆที่ทำให้เขาเจ็บตัวแบบนี้ ไม่เป็นไร ขอกอดหน่อยสิ พอหรือยังคะ ไม่พอ ทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้ โอ๊ย เลือดผมไหลตั้งเยอะ คุณยังกล้ากัดผมอีกเหรอ เอาเถอะ ผมหิวแล้ว ไปอะไรมาให้ผมกินหน่อยสิ คุณหมอบอกว่าต้องกินของจืดๆนะคะ มือผมเจ็บอยู่ จะไม่ป้อนผมหน่อยเหรอ ฉัน โอเคไหม ดีมาก อย่าลืมละ คุณขายตัวให้ผมเดือนนึง เรื่องแบบนี้คุณควรทำนะ ใช่ยังเหลือเวลาอีกตั้งครึ่งเดือนแน่ หลังจากครึ่งเดือนเราก็ไม่รู้จักกันอีก เหลือแค่ครึ่งเดือน แต่ทำไมเขายังเหมือนเดิมเลยนะ ด้านบนขึ้นมาหน่อย เอ๊ะ แรงไปไหมเนี่ย เขาไม่เพียงแต่ต้องการให้ฉันป้อนเขา แต่เขายังต้องการให้ฉันป้อนยาด้วย ถ้าเจ็บไปแรงไปเขาก็จะ เอ๊ะ ลงโทษ โอ้เจ็บ คุณหมอบอกแล้วไงคะว่าอย่าขยับเยอะ เดี๋ยวแผลมันจะไม่สมานกันนะคะ บางทีก็ดื้อเหมือนเด็กเลยนะ เพราะเขาเป็นแบบนี้ทำให้ฉันเกลียดไม่ลง 15 เวลาผ่านไปเรื่อยๆ พรุ่งนี้ก็จะครบเดือนแล้ว มู่หลิงหลวยก็คงจะปล่อยฉันไปได้แล้วใช่ไหมนะ ฟุบ วันนี้อยู่ๆทำไมเอาหนังสือมาให้ผมอ่านล่ะ เอ๊ะ สัญญาหมดอายุแล้ว ผมควรปล่อยคุณไปดีไหมนะ ฟุบ เอ๊ะ คุณใช้วิธีนี้มาบอกผมงั้นเหรอ ก็เราตกลงกันแล้วไงคะว่า1 เดือนจะปล่อยฉันไปอ่ะ มานี่ เดี๋ยวผมจะพาไปที่ที่หนึ่ง เอ๊ะ เปิดสิ นี่คือ ผมจำได้ว่าคุณชอบอ่านหนังสือ ที่นี่มีหนังสือที่คุณชอบ นี่คือสีที่คุณชอบ นี่ไง สีม่วงที่คุณชอบไง เอ๊ะ ทำไมคุณยังไม่อยากอยู่ที่นี่อีกล่ะ ผมยินดีจะปกป้องคุณนะ ผมไม่ดียังไงล่ะ ทำไมคุณถึงไม่อยากอยู่กับผม ผมจำวันแรกที่เราเจอกันได้ดี วันนั้นคุณใส่เดรสสีม่วง ทุกคนต่างจ้องมาที่คุณ แต่อยู่เซียว อย่าไปจากผมได้ไหม เอ๊ะ ยูเซียว ผมเป็นผู้ชายคนแรกของคุณ คุณไม่รู้สึกอะไรกับผมจริงๆเหรอ โมลิงหลุย ฉัน อยู่ข้างๆผมได้ไหม คุณต้องการอะไร ผมจะหามาให้คุณทุกอย่างเลย ไม่ได้ โมลิงหลุย อย่าทำอย่างนี้ ปล่อยฉันไปเถอะนะ เราไม่เหมาะสมกันสักนิด ฉันไม่เหมาะที่จะอยู่ที่นี่ ขอร้องล่ะ ปล่อยฉันไปเถอะนะ คุณคงคิดว่าตอนเนี้ยผมบังคับคุณไม่ได้แล้วสินะ เอ๊ะ ปัง ดูเธอไว้ ห้ามให้เธอออกไปไหนเด็ดขาด ฉันเอาอาหารเย็นวางไว้ตรงนี้นะคะ อาหารเย็นของคุณ ฉันทำตามที่คุณชายสั่งไว้ ถ้าคุณต้องการอะไรเรียกฉันได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วขอตัวนะคะ สุดท้ายฉันก็ถูกขังไว้เหมือนเดิม ฉันควรจะรู้แต่แรก ถึงแม้เขาจะมีด้านอ่อนแอให้เห็น แต่คนอย่างมู่ลิงหลุยก็ยังเย็นชาอยู่วันยังค่ำ ปีศาจร้ายในคราบนักบุญ ฉันไม่อยากโดนขัง ทำทุกอย่างตามที่เขาสั่ง อยากหนีออกไปจากที่นี่ เธอเป็นยังไงบ้าง เธอไม่ทานข้าวสักคำเลยล่ะค่ะ วันนี้ทั้งวันก็ยังไม่ได้กินอะไรเลย ช่างมันเถอะ เราตัวหิวก็กินเองแหละ ผมไม่เชื่อคุณจะชนะผมได้ ใต้อยู่เสียว ร่างกายไม่แข็งแรง และยังไม่ยอมกินข้าวอีก ลองเข้าไปดูดีกว่า เปิดประตู ค่ะคุณชาย ฟุบเพลง นั่นมัน ใต้อยู่เสียว คุณชายคะพวกเราทำตามคำสั่งของคุณฉันไม่คิดว่า ฉันดูถูกเธอน้อยไปซะละ เฮ้ย น่าจะหนีพ้นแล้วละมั้ง เฮ้ยพักสักหน่อยดีกว่า คุณดูเหมือนมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ ลองวิสกี้เปิดลืมปัญหาดีมะ วิสกี้เหรอ ขอให้ฉันลืมเรื่องราวที่เจ็บปวดคืนนั้นซะ ยูเซียวมาเต้นรำด้วยกันไหม ได้สิ ดึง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  ยูชิน ฉันคิดถึงคุณค่ะ ยูเซียวผมคิดถึงคุณเหมือนกันนะ ดูดีๆสิว่าผมเป็นใคร ใครกำลังจูบคุณอยู่นะ เอ๊ะ มู่หลิงหลุย คุณเป็นของผม เป็นของผมคนเดียวเท่านั้น มู่หลิงหลุย มู่หลิงหลุย หน้าตาไม่เลวเลยนี่ <laughs>